ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้จะผมใช้เคย หนูเนี่ยจะไปลงเหมือง กัน ซึ่งผมได้ใช้ของหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคนรู้ว่าจะหาหาผมโกง นี่อยู่ใน อี พี สี่ นะครับแต่ว่า อี พี สี่ ที่ผมทำไปมันโหลดไม่ได้ ก็เลยต้องเสียใจกันด้วยนะฮะ หนูก็ไม่รู้ทำงานเหมือนกันก็เลยแบบเออ ก็เลยมาทำใหม่นะครับโอเค อาหารเอาไปสักเจ็ดอันดีกว่านะครับ โอเคไป เดี๋ยวผมต้องเอาน้ำไปด้วยนะครับเผื่อเจอลาวา แม่งจะตาย ผมอยากได้ดาบไฟแต่ว่ามันไม่มี ปึ๊บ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  ปึ๊บเออเดี๋ยวปึ๊บได้ปึ๊บไม่ได้ปะ ไปครับ ผมจะมาเล่นมินิเกมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงว่านะ เอ๊ะ ว่าแล้วก็ลืมอะไร โอ้ my god ทำไมทักกูเลยแค่นี้ โอ้อยู่นี่นี่เอง <laughs> โกงเลย ทำไมทักกูเหลือแค่นี้ What the โอเคโอเค ลงไปลงไปโอเค ยังมีเดอร์โพนะ ผมก็ยังไม่ใช้ดาบยูอันเดอร์หนึ่งเลยนะ อันเบรกหนึ่งนะครับ อันเบรกเราจะไม่ไปทางนี้นะครับเราจะไปทางนี้ โอเคโอเคโอเค เออเออเออทางนี้ทำไมไม่มาวะ ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องกดทางนี้ครับ โอเคครับ ปักทอให้มันด้วย อาจจะ อาจจะ ขุดขุดขุด โอเค เอา ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดทานไปลอยนะครับ ผมจะได้เลเวลสักหน่อยนะครับ โอเคขอเลเวลหน่อย ซึ่งเลเวลผมเนี่ยต้องการเก็บได้ไว้ได้สามสิบครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวมืดเลยครับเลยกู โอเคต้องกด เร็วให้มันอีกหน่อย โอเคครับ ขึ้นไป โอเค เราค่อยไปมากมากกว่านี้ โอเคครับ เราต้องไปทางเออเดี๋ยว เราต้องมาตรงไหนกันแน่วะเนี่ย อืมจำได้นะทางนี้ไม่ใช่เหรอ อืม เออมืดแล้วเหรอ What the เน็ต เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกลียดตอนมืดเนี่ย วันนี้ผมตีแตก กลายเป็นจุนเข้าใจ ว่าอยู่โอเค
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษ
อืมครับ ผมขอเปลือกเป็นสาบเลย โอเค ไหนวะ โอเค อืม เมื่อผมเดินทางไปตรงนู้นจะมีเหมืองงั้นเราไปกันเลย นะครับเดินไปเดินไป
นิดหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของผู้ชายผู้หญิงสี่คนเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันจะไปเติมน้ำมันนะคะจู่ๆเนี่ยมีตำรวจเข้ามาและในมือตำรวจเนี่ยถือถุงอะไรก็ไม่รู้นะคะเขาเห็นไม่ชอบมาพากลก็เลยมีการเอะอะโวยวายเพราะตำรวจคนนี้ต้องการจะมาขอตรวจที่รถที่เขาขับนั่นแหละค่ะเสร็จปุ๊บตำรวจยังเห็นท่าไม่ดีอีกนะคะมีการเอาถุงที่เขาถือมาเนี่ยไปทิ้งข้างคูน้ำเขาเลยมั่นใจว่าโดนยัดยาแง่ๆค่ะสุดท้ายเรื่องนี้ถูกนำมาเปิดเผยในโลกออนไลน์และตำรวจมาร้องขอความเป็นธรรมแล้วนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเขามีที่มาที่ไปกับเหตุผลที่ทำลงไปด้วยและจะแจ้งข้อหาคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ด้วยค่ะล่าสุดไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้พร้อมกับดูคลิปนี้กันค่ะ
โอเค โอเคครับ ชื่อว่าตรงนี้ใช่ไหม เออนี่ฮะตรงนี้ครับ มันตรงนี้ใช่หรือไม่ เออใช่หรือไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ทางตันอีกแล้ว อืมตัวทางยกขุนชาร์จไปเอาเลเวลนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องเอาเลเวลได้มากที่สุดนะครับ
เนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ถูกตำรวจโวยวายนะคะผู้เสียหายโวยวายขึ้นมาตำรวจเรียกตรค้นรถค่ะภายในปั๊มน้ำมันที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
โอเคขุดไป โอเค <laughs> โอเค
และกล่าวอ้างบอกว่าตำรวจจะยัดยาใส่รถแต่ถูกจับได้ค่ะก็เลยนำสิ่งของไปเททิ้งในคูน้ำนะคะล่าสุดค่ะตำรวจชุดสืบสวนภูธรตะโหมดก็ลงพื้นที่ไปสืบหาข้อเท็จจริงแล้วเพราะว่านับตั้งแต่
ตอนนี้เราต้องเอาเลเวลให้มากที่สุดนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีผ่าน ผ่านตรงนู้นเสีย แล้วทำไมผมไม่เอาดาบไฟอันนู้นมาวะ
ยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมายังไม่มีใครแสดงตัวเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจเลยนะคะทางด้านของผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพัทลุงค่ะ
แต่ไม่หาเนื้อหมูทันทีโอ้ ชีวิต นี่ มีเพื่อคุณ
พันตำรวจเอกเพียงศักดิ์วรรณบูรณ์นะคะก็บอกว่าตำรวจเนี่ยมีการสอบปากคำตำรวจที่ปรากฏตัวในคลิปนี้ละ
โอเคก็ไม่มีแล้วใช่ไหมเหมือก ก็จะ คือเรามาไกลเลยคราวนี้ปึ๊บ
กับพนักงานของบริษัทไฟแนนซ์สองปากซึ่งก็อยู่ในช่วงระหว่างการติดต่อของกลุ่มผู้เสียหายอีกสี่คนนะคะที่ปรากฏตัวในคลิปเนี่ยมีการโวยเจ้าหน้าที่ว่ายัดยาเดี๋ยวจะไปเรียกมาสอบปากคำเพื่อหาข้อเท็จจริงค่ะส่วนคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ก็คือนพพลผลวุฒินะคะเขาไปดูประวัตินพพลแล้วนะ
นั่นไง โอเค โอ้โห
จับกุมในคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปี
เชี่ยเอ้ ย
ห้าสี่ในที่จังหวัดพัทลุง
กูทำอะไรมึงยังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปักท็อตก่อน
พนักงานสอบสวนก็กำลังตามตัวนพพลมาละมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ชุดก็กูแพงนะไอ้สัส
ว่าจะดำเนินคดีหรือไม่อันนี้ก็เป็นเจตนาของผู้โพสต์ก่อนนะคะส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนป้ายทะเบียนที่ปรากฏในคลิปก็ยังไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายเป็นเพียงพฤติกรรมที่น่าสงสัยเท่านั้น
อืม อืมกูไม่ได้ครูอย่างมึงนะ เพราะมึง ตัวโป๊ไงสัส
เพราะว่าไม่รู้ป้ายที่เปลี่ยน
ทำไมไม่ชุดกอดใส่อ่ะ
เปลี่ยนป้ายเป็นที่ไหนก็ต้องรอการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
กดไว้ เราจะรอ monster ออกมาก่อนว่ามีหรือไม่
ล่าสุด ของตำรวจที่อยู่ในคลิปด้วยคนถูกกล่าวหาได้แจ้งความให้กับตำรวจสภ.ตะโหมดดำเนินคดีกับผู้โพสต์ข้อความนี้แล้วนะคะเอาคลิปมาโพสต์เนี่ยแจ้งข้อหาว่าอะไรหมิ่นประมาททางอินเทอร์เน็ตและเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
นะครับ โอเค
ไปนะล่าสุดครับเดี๋ยวไปดูตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่ายัดยาเขาแจ้งความกลับแล้วนะฮะเดินทางไปแจ้งความ
เป็นไง work ไหม work ไหม
โอเค
ตำรวจนะ
ไป เลือกเลยครับ
อันนี้มันอะไร
ท่านก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะไม่ได้อยู่บนรถแล้วก็ได้มาโพสต์และประวัติของท่านเองก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยแต่ว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำอย่างนี้โพสต์อย่างนี้ทำให้
อุ้ยแข็งว่ะ แข็ง
อืมแน่นอน
ตำรวจเสียหายครับเขาแจ้งความกลับนะครับผิดพรบคอมพิวเตอร์ถึงจะเข้ามาขอโทษนะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ยอมความกันไม่ได้นะครับเพราะเป็นคดีอาญา สุดท้ายเดี๋ยวไปดูครับ สี่คน สี่คนครับที่อยู่บนรถที่อยู่ในคลิปนะครับพยายามที่จะติดต่อไปเหมือนกันขอสัมภาษณ์แต่ก็ยังสัมภาษณ์กันไม่ได้นะครับ
น่าจะวะ อืมเล็ก โอ้โหเล็ก เล็กเป็นร้อย
เขาบอกอย่างนี้เหตุผลที่เขาจะจะเป็นต้องเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถเนี่ยเพราะเนื่องจากเขาเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะแล้วเขาทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทีนี้เองก็มีความรู้สึกกลัวในพื้นที่ว่าจะไม่ปลอดภัยก็จะเป็นต้องเปลี่ยนซึ่งเจ้าหน้าที่บอกฟังแล้วมันฟังไม่ขึ้นเพราะเหตุผลว่าหนึ่งคุณอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พฤติกรรมการเปลี่ยนป้ายทะเบียนมันคือพฤติกรรมของคนร้าย ปกติคือเขาไม่ทำกันแบบนี้เนี่ยนะครับซึ่งสาครทองมุนีครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
โอเค
ไม่มีการสั่งย้ายตำรวจในคลิปแต่ประการใดยืนยันชัดเจนลูกน้องผมไม่ได้ยัดยาให้ใคร
เออเจอ โอเคครับ
ถ้าเกิดกลุ่มผู้เสียหายรู้สึกไม่พอใจมาขอความเป็นธรรมกับตำรวจมาคุยกันดีๆ นะไม่ใช่ว่า
เอาเหล็กตรงนี้ก่อนนะครับ
โพสต์กันอย่างนี้แล้วก็ส่วนเสียกันนี่นะครับท่านก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เด็กเด็กแค่สิบแปดเองเว้ยโห
เรื่องต่อไปเห็นบอกว่ามีตาปลาร้าอะไรกันด้วย
อาเจ๊ อาเตะ โอ้โหเมืองนี้แม่ง โอ้โห เมืองนี้จุงดีจุงเบยเนาะ ไม่มีเชี่ยอะไรดีเลย เออ โอเค เออเจอจะมีตัวเชี่ยมาตุยลังนะเพื่อนนะ โอ้โหนั่งไงเจอแต่เหล็ก คราวนี้ อยากรวยเหล็กจุงเบย โอ้โหลึกจริงๆนะมึงเนี่ย โอ้โห โอเค ขึ้นไป กลับดีกว่านะครับ เออกลับงงเลยคราวนี้ อาหารหมดอีกแล้วกู นะครับ เอาอาหารมาด้วย ไป โอเค เออ โน่นนะผมมาผิดทางเอาทางนี้นี่ว่า ไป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  อ้าวชิบหายแล้ว กลับบ้านทางไหนอีกแล้วเนี่ยกูเอ้ย อ๋อ what the fuck กลับตรงไหนวะเนี่ยไอ้เช็ดดู โคล่ะนั่นนั่นทางนี้ทางนี้ทางนี้เออเดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะ มาทางนี้ปุ๊บดึงเข้าไปทางนี้ โอเค ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว กลับทางไหนวะแล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บนี่ไงโห ทางเข้าทางขึ้นนี่ก็ยากยาก ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย ไป โอเค ชิปหายแล้วกันลงมาครั้งนี้เราได้เหล็กมาเยอะพอควรเลยนะครับ ว่ายไปเลยปึ๊บ ว่ายปึ๊บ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  ปึ๊บเออกูปึ๊บเออกูปึ๊บเออฟิน โอเคอยู่ไหนวะนะ บ้านเราต้องไปทางนู้นนะครับ วิ่งวิ่ง up and down
ประกวดของเด็กนักเรียนทั่วทางเลือกนั่นแหละภายในโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลนะคะ
บ้านเราอยู่ตรงนู้นไป let's go
โรงเรียนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ไปวิ่งไป
เป็นคลิปที่แบบฮือฮามากๆ
วิ่งไปอย่างนี้เลยนะครับ
มีคนเข้ามา
ไม่ต้องทำอะไรมาก
ทะลุหนึ่งล้านวิวแล้วนะคะซึ่งภายในคลิปเราจะเห็นแหมลีลาของน้องๆนะคะแนะนำตัว
เออ เวลาใกล้หมดแล้ว
เสียงกรี๊ด
เจะเร็วเร็วเร็วเลย
นักเรียนก็ถูกอกถูกใจกันยกใหญ่ทีนี้ไปพูดคุยกับทางด้านของอาจารย์ฝ่ายปกครองค่ะอาจารย์
โอเค
สารพันธ์คนระยะนะคะ
โอเคมืดแล้วชิบหายแล้วเจะ
ดูแลงาน ราชการในโรงเรียนด้วยเขาเล่าให้ฟังบอกว่ากิจกรรมนี้
มืดไปเร็วเร็วช่วยกูด
ขึ้นเมื่อยี่สิบเอ็ด ธันวาคมสดๆร้อนๆที่เพิ่งผ่านมาเลยค่ะภายในงานวันครบรอบการสถาปนาของโรงเรียน
ูเอาเดี๋ยวมืดเลย
หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่โรงเรียนเขาจัดการประกวด
เออไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ควีนขึ้นมาคือผู้ที่เข้าประกวดเนี่ยเขามีข้อแม้อย่างนี้นะ
โอ้โห
นักเรียนที่มีความประพฤติดีเป็นแบบอย่างของนักเรียนคนอื่นและต้องแต่งกายถูกระเบียบด้วยเราจะเห็นได้ว่าแบบน้องๆเนี่ยเอาเสื้อผ้าในกางเกงทุกคนและเสื้อนักเรียนกางเกงนักเรียนใส่
เฮ้ย
ยกเว้นในเรื่องของทรงผมซึ่งแน่นอนแหละมันเป็นสีสันของการประกวดแล้วก็มีการติดป้ายประกวดแบบนี้นะคะตอนนี้ทางโรงเรียนก็บอกว่าเขาสนับสนุนให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้มีพื้นที่ในการแสดงออกถึงความสามารถและก็เป็นการสนับสนุนให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการทำความดีด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
นักเรียนยังได้รับ
ทำอะไร
เพื่อน
ไอ้สัตว์
ในโรงเรียนด้วยกัน
มันเก่าเลยเฮีย
ครูอย่างเงี้ยที่ลงสั่งสอนน้องเงี้ยก็ ทำให้น้องรู้สึกว่าน้องภูมิใจในตัวของน้องเองเพราะบางคนเนี่ยครูเราเข้าใจ
หืม ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว
มันมันมันเป็นความชอบของเขา
เนี่ยเนี่ยชอบวางน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็
บางอย่าง
กลับไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กลายเป็นตัวตลก
แต่ ชมคนเนี้ย
ค่ะ
โอ้ยเซ็งเลย
น่ารักเนาะ
อือ ถ้าคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ไปเลยจะได้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ